ลูกสาวหลุดปากสมรักอยากหนีไปฝรั่งเศสค่ะ ที่วัดสิริสุโธคำชะโนดตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา อาจารย์ชื่อดังเขียนผ้ายันได้เดินทางมาทำพิธีมอบอุปสมบทศาลาให้กับทางวัด โดยพิธีบรรจุแผ่นดวงใต้ฐานประธาน ยกยอดฉัตรหลังคาพระประธานและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีศิลปินดาราที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์เดินทางมาร่วมพิธีอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นดร.เป็ดเชิญยิ้ม ยิ่งยงยอดบัวงาม ฮายอาภาพรนครสวรรค์ สมรักคำสิงห์ สมจิตจองจอหอ เดอ ดอกสะเดา เทอุเทนพรหมินทร์ โยงเชิญยิ้ม โดยได้ทำพิธีครั้งแรก สมรักคำสิงห์ที่กำลังเป็นข่าวกับสาว สิบเจ็ด ก็ได้เดินทางร่วมงานด้วย ทางนี้ทราบว่าหลังจากสมรักเครียดไม่เดินทางมา อาจารย์ไพโรจน์ได้โทรไปหาสมรักมาร่วมงานด้วย สมรักจึงได้เดินทางมาร่วมพิธีอุปสมบทศาลาในวันนี้ ในระหว่างพิธีอุปสมบทศาลา อาจารย์ไพโรจน์ได้นำสายสิญจน์มาคล้องที่ศีรษะของสมรัก ได้พันรอบสามรอบ คาดว่าเพื่อเป็นความสิริมงคลแก่สมรักที่เจอเรื่องร้ายๆมา ตลอดพิธีปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้ามาตลอด สมรักต้องรับสายตลอดเวลาไม่ทราบเรื่องอะไรใครโทรหา สมรักเปิดเผยว่ามาวันนี้เพื่อมาทำบุญกับอาจารย์ไพโรจน์ รอมาตรงนี้มาเป็นป่าเมื่อสามปีที่แล้ว ก็ดีใจที่ได้มาอุปสมบทในครั้งนี้ ที่มาวันนี้ได้มีโปรแกรมแล้วว่ามาแล้วสบายใจ เพราะได้มาทำบุญถ้ามีปัญหาอะไรคนเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน เพื่อที่จะมีแรงสู้ต่อไป ซึ่งเมื่อถามถึงกรณีผู้เสียหายไปร้องกับกันจอมพลังนั้น สมรักกล่าวว่าตามสบาย ตนพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียก ถ้าตำรวจเรียกก็จะไปแน่นอน ซึ่งสมรักยังมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ในบางครั้งก็มีท่าทีกังวล ปาดเหงื่อและมีนักข่าวหลายช่องขอสัมภาษณ์ แต่สมรักก็ขอร้องนักข่าว สมรักเอามือกุมที่หน้าอกเหมือนจะบอกว่าเข้าใจหัวอกผมบ้าง จนกระทั่งวันนี้ที่สมรักก็กลับมาเป็นข่าวเช้าอีกครั้ง ถูกสาว สิบเจ็ด แจ้งความล่วงละเมิด ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าหลังเป็นข่าวจบเรื่องนี้จะไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้ว เพราะเบื่อสังคมแบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้ฉุดกระชากหรือข่มขืนเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี หากถูกเรียกตัวก็พร้อมให้ความร่วมมือให้ปากคำทุกเวลาค่ะ